เขากลับมาแล้วนะครับกับ Toyota Majesty สองพันยี่สิบสี่ การกลับมาครั้งนี้ครับถือว่ามาทวงบัลลังก์ในรถตู้กลุ่มพรีเมียม van มีทั้งหมด สอง เกรดรุ่น ก็คือรุ่นพรีเมียมแล้วก็รุ่นท็อปก็คือรุ่นแกรนด์เดี๋ยวนัดนะครับจาก Toyota นนทบุรีจะพาทุกท่านพาไปชม Toyota Majesty ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเดี๋ยวตามไปชมได้เลยครับ มาที่ดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับ Majesty คันนี้บอกได้เลยครับหรูหรามากๆเลย ไฟหน้านะครับจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมกับ Light Guiding ดีไซน์นะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสไตล์โครเมียมนะฮะดูหรูหรา พรีเมียมสุดๆนะฮะ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับกล้องรอบคันมีมาให้แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะมีทั้งคันเลยโดยเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ มาที่ด้านข้างกันต่อเลยนะครับสำหรับใน Majesty เนี้ย ล้อลอยจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วสีทูโทนแบบนี้นะครับ และในตัวกระจกด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวในตัว เป็นแบบระบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าขณะล็อกรถด้วยนะฮะสำหรับ ไฮไลท์ของเรานะครับประตูนะครับประตูเปิดปิดไฟฟ้า ทั้งสองข้างนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายที่สุดไปเลยฮะ มาที่ด้านท้ายกันต่อเลยนะครับก็ถือว่าดีไซน์ทั้งทั้งคันเนี่ยถือว่าให้ความพรีเมียมแบบ luxury มากๆเลยนะครับโดยไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับ Light Guiding มีมาให้นะครับและก็ตกแต่งด้วย โครเมียมนะฮะ สวยงามนะครับผม สำหรับใน Majesty สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับซึ่งมันเป็นรถที่เหมาะกับการโดยสารมากๆเลยนะครับโอ้เบาะนี่ถือว่านั่งสบายมากๆเลยนะครับสำหรับในตัว Majesty เนี่ย ให้มา อย่างดีเลยนั่งสบายนุ่มนวลนะครับ ในคู่หน้านะจะดังยังได้ในเรื่องของเบาะ ปรับนวดไฟฟ้าเป็นเบาะนวดไฟฟ้าสำหรับในรุ่นแกรนนะครับมีมาให้สำหรับคู่หน้า และก็ในการนั่งนะครับสามารถปรับที่รองน่องได้นะครับมีมาให้ซึ่ง Model Year สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะมีความแตกต่างเรื่องของตำแหน่งเบาะนะครับในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ สำหรับแถวนั่งแถวที่หนึ่งเนี่ยก็คือ จะเป็นเบาะแบบสามตำแหน่งนะครับก็คือแถวกลางสามารถปรับได้นะครับแบบนี้สามารถนั่งและก็ปรับถ้าไม่มีคนนั่งนะครับสามารถปรับเป็นที่พักแขนได้วางแก้วน้ำได้วางของได้ถือว่าทำมาได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้ ตำแหน่งการขับนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ โปร่งโล่งสบายเหมาะกับการขับขี่คือหายห่วงเลย และระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่ามีมาให้ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ บี เอส เอ็ม Blind Spot นะครับ เตือนมุมอับมีมาให้ กล้องรอบคันมีมาให้ครับ อันนี้จะได้ช่วยเหลือในเรื่องของตอนการขับขี่นะครับ ให้เพิ่มความมั่นใจได้ และในรุ่นแกรนนะครับ รุ่นแกรนเนี่ยก็จะได้ระบบ Toyota Safety Sense เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชน และช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนและดึงกลับให้นะครับ แล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control ระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันได้นะครับ ในตัวของรุ่นแกรนก็จะได้เพิ่มเข้ามา ส่วนตัวพรีเมียม Cruise Control จะยังเป็นแบบระบบล็อกความเร็วธรรมดานะครับ ก็ให้มาระบบความปลอดภัย ครบครันนะครับ แล้วก็ ถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด เก้า ตำแหน่งนะครับ จอเครื่องเสียงนะครับขนาด แปด นิ้ว ซึ่งเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ ก็จะได้เป็นแบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ไร้สายมาให้ Air จะเป็นระบบ Air Auto นะครับ เป็นระบบที่เป็นกรองแบบ Nano E นะครับ อากาศสะอาดสดชื่น แล้วก็มี กล้องบันทึกหน้าของ Toyota แท้นะครับ มีมาให้ทั้ง สอง เกรดรุ่นแล้ว โอ้โห จัดเต็มครับในรอบนี้มีมาให้เพิ่มเติมด้วย ถือว่าสุดยอดเลย น่าใช้มาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Toyota Majesty สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยราคานะครับในรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ในรุ่นแกรนนะครับ รุ่นท็อปเนี่ยจะสนนราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หากท่านกำลังสนใจใน Toyota Majesty สองพันยี่สิบสี่ นี้ มาที่นี่ครับ ที่ Toyota นนทบุรีทั้ง เจ็ด สาขา หรือจะโทร สิบเอ็ด สิบสี่ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ถ้ามีรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าสนใจเดี๋ยวนัทจะพาทุกท่านมาชมอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย